สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม เดือนกรกฎาคมนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านทั่วไปอย่างไรแล้วนะคะ พิจารณาในการรับชมนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าตรงก็ดูเป็นแนวทางเนาะ แต่ถ้าไม่ตรงก็เว้นนะคะ หรือว่า วางไว้ที่เดิมนะคะ เป็นเพื่อนกันดูไปด้วยกันเนาะ แต่ว่าอย่างไรแล้วก็พิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ชุดแรกนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ออกมาแล้ว ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่สามดาบ ไพ่สามดาบ ความรักของชาวธนูนะ มันมีเรื่องราวอะไรหลายอย่างนะคะ เข้ามาในช่วงเวลานี้ สถานะแค่คนคุย สถานะคนกำลังคบคุยกันอยู่ หรือว่าคบกันมานานแล้วนะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังรู้สึกว่าเราต้องการหาคำตอบให้ตัวเองเนาะ ดังนั้นไพ่จึงขึ้นมานะคะ เป็นสามดาบ มีเรื่องราวอะไรหลายอย่างนะคะ ที่คุณกำลังพยายามที่จะปรับเปลี่ยน สามดาบเนี่ย ความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัวนะคะ หรือว่าความรู้สึกยังมีอะไรบางอย่างขาดหายไป หรือความรู้สึกที่กำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ สามดาบอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องเอ่อคิดการใหญ่ละ การ การที่จะมีการเปลี่ยนแปลงละ บางท่านอาจจะได้รับข่าวนะ ในช่วงเวลานี้เนาะ สามดาบนะคะ บางท่านอาจจะได้รับข่าวที่ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่นะคะ เรื่องความรักนะ เขาบอกเลิก หรือว่าเรามีเรื่องที่ทำให้เราเสียใจ แต่ว่าไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่เดอะสตาร์อยู่เคียงข้าง คุณกำลังพยายามที่จะผลักตัวเอง พยายามให้ตัวเองลุกขึ้น พยายามที่จะ ลุกขึ้นนะคะ สร้างกำลังใจให้ตัวเอง The Magician เข้ามาเป็นไพ่นะคะ ไพ่มุ่งมั่นเนาะ มันเหมือนกับ Magician เป็นไพ่ที่คุณกำลังหาสิ่งใหม่ หา หาอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพื่อจะปรับเปลี่ยน เพื่อจะมองไปข้างหน้านะคะ อัศวินเหรียญ คุณมองไปข้างหน้า คุณพยายามที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างตัวเนี้ย คุณกำลังที่จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามา หรือคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจหรือพยายามปรับตัวเอง แต่ความรักครั้งนี้นะ ที่คุณเจออยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่านะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะจะสมหวัง เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ คุณอาจจะยังทิ้งไม่ได้นะ คุณยัง คุณยังไม่สามารถที่จะทิ้งได้ และก็ไม่สามารถที่จะ อ่า อยู่ได้นะมันเหมือนกับความสัมพันธ์นี้อาจจะกำลังคบคุยอยู่หรือว่ากำลังคบกันมานานแต่ว่ามันมีอะไรหลายอย่างทำให้คุณเสียใจหรือบางท่านอาจจะได้เลิกลากันไปแล้วแล้วคุณไปหาในทางที่ดีกว่าแต่บางท่านก็ยังเก็บความรู้สึกนั้นไว้นะคะยังพยายามหาคำตอบให้กับตัวเองกำลังพิจารณาอยู่นะสามไม้เท้าคุณกำลังพิจารณาทบทวนหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นคุณพยายามที่จะเก็บนะเก็บหลายสิ่งหลายอย่างไว้ในหัวใจนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวที่อยู่ด้วยกันแล้วนะอาจจะ ออยู่ด้วยแล้วมันมันมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ ความขัดแย้งความไม่เข้าใจ นะคะหรือว่าเราจะไปต่อดีไหมหรือเราจะหยุดเพียงแค่นี้เนี่ยนะคะต้องการหาการเริ่มต้นใหม่ ต้องการหาสิ่งใหม่ๆต้องการที่จะปรับเปลี่ยน นะตรงนี้ถ้าตรงนี้มันยังไม่ดีพอหรือมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ดีพอแต่มันเหมือนกับว่าเราอยู่แล้วเราอาจจะไม่เป็นไม่เห็นเขาไม่เห็นค่าเราก็ได้หรือว่าเราอยู่แล้วเราเป็นฝ่ายต้องให้เสียใจอยู่แต่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าหรือเรากำลังรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะดังนั้น เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังทบทวนแต่นะคุณกำลังม้าของคุณยังไม่ได้ออกไปไหน ม้ายังอยู่นิ่งแต่คุณกำลังคิดพิจารณาในเรื่องที่ ความรักของคุณณตอนนี้นะคะสามไม้เท้าคุณกำลังทบทวนแล้วคุณกำลังมองไปข้างหน้าละว่าคุณจะทำอย่างไร คุณจะอยู่เพียงแค่นี้หรือว่าคุณจะเดินจากไป ไพ่นะคะ ในบางท่านนะอาจจะมี และในบางท่านอาจจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะชาวธนูในบางท่านจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามานะเข้ามานะคะมีบางท่านอาจจะเข้ามา มีมีบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะชาวธนูนะคะสามไม้เท้าคุณอาจจะมีคนเข้ามาคุยใหม่ มีคนคบคุยใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่า หรือว่าเขามี <laughs> หรือว่าเขานะคะมีมีมีเรื่องราวทำให้เราเสียใจตรงนี้มีเขาแอบคุยกับคนอื่นอยู่ก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นความสัมพันธ์ของธนูตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรคุณใจนึงนะคุณก็อยากจะไป นะคะเดินเดินออกไปจากตรงนี้จากสถานะนี้จากความสัมพันธ์นี้นะแต่ใจนึงคุณก็ยังรักยังห่วงใยเขาอยู่ นะคะชาวธนู ความรู้สึกของคุณยังห่วงใยยังรักยังผูกพันยังไม่สามารถที่จะเดินจากไปได้นะนะคะความรักของธนูในช่วงเวลานี้ ต่อไปนะเราไปดูกันต่อแล้วกันนะคะ เราไปดูกันว่าเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรตอนนี้นะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ชาวธนูที่กำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เราแบ่งไพ่เหมือนเดิมนะคะ แบ่งเป็นสองชุด ด้านล่างเป็นชาวธนูนะคะ ด้านบนเป็นคนที่ชาวธนูกำลังคบอยู่หรือว่ากำลังต้องการรู้ใจว่าเขาเป็นอย่างไร ไพ่ของคุณตก <laughs> ไพ่ของคุณเป็นไพ่เจ็ดดาบและก็ไพ่เดอะซัน ที่ผ่านมา ชาวธนูในบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะที่ช่วงเวลานี้ชาวธนูเนื้อหอมนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกอยู่นะ รักแสกรักซ้อนรักสามเสาเนี่ยเข้ามานะคะ มีนะ แล้วก็สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญราชินีถ้วย ตอนนี้คุณกำลังเลือกสรรอยู่กำลังคิดอยู่หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ธนูมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดหรือสถานะแค่คนคุยกำลังคบกันอยู่กำลังคบกันอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ อันนี้สถานะสถานะที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งก็ได้นะอืมกำลังตัดสินใจเลือกอยู่ช่วงนี้เนื้อหอมเหมือนกันนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนนั้นเขานะคะมีไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็ไพ่อัศวินถ้วย มีคนเข้ามานะนี่นะคะ เด็กถือถ้วยด้วยนะคะ มี The World มีอัศวินถ้วยนะมีคนเข้ามาชอบนะคะ แต่ว่านะสิบไม้เท้านะหกดาบ คนที่คุณกำลังคบคุยอยู่เนี่ย เขาอาจจะชอบคุณจริงๆนะคะ ในบางครั้งชาวธนูในบางท่านอาจจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาชอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้กรณีคนโสดนะนะคะ แม่หมอพูดถึงกรณีคนโสด <coughs> หรือคนที่กำลังยังไม่ชัดเจนเนาะสิบไม้เท้านะคะเนี่ยแล้วก็หกดาบนะคะมีมีเรื่องราว หรือคนที่เคยผิดหวังมาแล้วก็ได้นะคะสำหรับคนโสดที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่ามีคนเข้ามา แต่ว่าเขาอาจจะมีเรื่องราวความรักที่เลิกลากันไปก็ได้นะคะ ความรักที่เลิกลากันไป แต่ว่ายังคาราคาซังก็ได้มาพัวพันนะคะ หรือว่ามีคนหนุ่มๆเข้ามาชอบนี่แหละ แต่ว่านะคะในบางท่านชาวธนูนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาคุยด้วย แต่เขาไม่กล้า นะคะ อันนี้ก็ได้นะ สำหรับบางท่านอาจจะมีเขาไม่กล้าที่จะบอกความจริงให้กับคุณก็ได้ หรือเขาแอบชอบแอบดูคุณอยู่ก็ได้นะ คนโสดในบางท่านนะคะ อาจจะเจอคนที่แอบชอบคุณอยู่ แต่ตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ นะแอบชอบอยู่ มีเสน่ห์แน่นอนนะ ชาวธนูในช่วงเวลานี้ แต่สำหรับคนที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามารักแสกรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวพันเนาะ นะ เออ เหมือนคบคบกันไปก่อนดูกันไปก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ เออ เอาละค่ะ เรามาดูต่อ ความรักครั้งนี้นะ ถ้าสมมติว่าชาวธนูที่กำลังคบคุยกับใครอยู่นะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ เขาคิดอย่างไรกับเรา แล้วตอนนี้เขามีใจให้เรา เขาค่อยๆขยับขยายเข้ามา เออ ในบางท่านนะกำลังคบคุยอยู่เนี่ย แต่เขายังไม่กล้าอะไรมากมาย เขามาแน่นอน นะคะ เขามาแน่นอนนะ อัศวินถ้วยมาแล้วนะคะ เขามีใจให้เรานะ ถ้าชาวธนูบางท่านถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาคิดเขาชอบคุณนะ แต่ว่าเขากำลังค่อยๆก้าวมา แต่บางทีบางท่านเขาอาจจะไม่กล้า นะคะ เขาอาจจะไม่กล้าก็ได้เนาะ เขาแอบชอบเรา แต่เขาอาจจะไม่กล้ามาบอกเราก็ได้ อย่างนี้นะคะ หรือว่าเนี่ยเขาแอบดูแอบส่องคุณอยู่แอบชอบคุณอยู่จริงๆนะคะ คราวนี้เรามาดูนิดนึงนะคะว่าถ้าระหว่าง เขาชาวธนูที่กำลังคบคุยอยู่ตัวนี้ หรือว่ากำลังสงสัยในความสัมพันธ์เนี่ย นะคะ ความรักของคุณเนี่ย จะ เป็นอย่างไร ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรไพ่ช่วยแนะนำนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะหันหน้ามาคุยหรือว่า ปรับความเข้าใจกันได้หรือไม่นะ ไพ่ ไฮพรินเทส Tower ไพ่ Tower เก้าเหรียญ นะคะไพ่หกไม้เท้า The Moon มีไพ่พลังงานแล้วก็มีไพ่ที่แบบมีความลึกลับซับซ้อนพอสมควร ลึกลับซับซ้อนพอสมควรมี The Moon ด้วยนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ Moon นี่น่าจะชาวราศีมีน สองดาบ ความรักธนูถ้ามีเรื่อง รักสามเศร้า นะคะ ตอนนี้ยังแก้ไขไม่ได้ นะต้องรอกันต่อไป นะคะถ้ามีเรื่องรักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้าเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ <coughs> ขออีกนิดนึง Shut up หกเหรียญ ไพ่มีพลังงานของ ของ อืม ช่วงนี้ชาวธนูนะคะ พยายามหักห้ามใจนิดนึงเนาะสำหรับ มีอาจจะมี สถานะแค่คุณสถานะคนคุยก็ได้นะ อาจจะมีคนเข้ามานะคะ คุณเนื้อหอมนะคะ ชาวธนูเนื้อหอมนะช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนที่มีคู่แล้วแอบชอบแอบมองแอบส่อง หรือเข้ามาคุยหรือแฟนเก่าที่เลิกลากันลาคาสั่งก็มีเกณฑ์กลับมาคุย นะเพราะว่าเป็นไพ่ The Lover แล้วก็เป็นไพ่หกเหรียญตรงนี้สถานะยัง เอ่อความสัมพันธ์เนี่ย ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย นะคะสำหรับธนู ยังทรงๆอยู่ แต่สำหรับคนโสดนี่ก็ระวังนะคะ จะมีชายหนุ่มหรือว่าสาวหญิงสาวนะ เข้ามานะคะ มากกว่าหนึ่งคนนะมากกว่าไม่ใช่ระวังนะคะ แต่ก็ระวังในเรื่องของเขาอาจจะ คนอื่นน่ะอาจจะเข้ามานะคะ แต่บางทีเขาอาจจะมีเรื่องราวเรื่องราวเก่าๆตรงนี้นะคะ เรื่องราวเก่าๆความรักของเก่าของเขาคาราคาซังอะไรอย่างนี้ก็เข้ามา ดังนั้นชาวธนูนะคะ ในเดือนกรกฎาคมความรักของคุณค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะคะสำหรับบางคู่บางท่านที่เจอเหตุการณ์ว่านะคะ มีเรื่องของรักสามเศร้ารักแทรกรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็คุณอาจจะเนื้อหอมจริงๆด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเราเนื้อหอมนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าอะไรเหมือนเราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ เลือกสรรหรือว่าเออ มีมุมมองความคิดที่บางอย่างเราก็ต้อง อะไรที่ผ่านได้แก้ได้ก็แค่นะตอนนี้เนาะอย่าเอาความทุกข์ความ หนักใจมาให้ตัวเราเลยนะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวแม่หมอนะคะ เออเพราะว่าพลังงานของไพ่นี้ค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ที่อาจจะ คาราคาซังนะทำให้ เราอาจจะเสียสมาธิเสียอะไรหลายๆอย่างนะเสียเวลาตรงนี้นะคะ ก็ลองพิจารณาสำหรับชาวธนู แต่อย่างไรแล้วนะคะ ขอให้สำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะการเงินไหลคล่องนะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะแต่เรื่องความรักอาจจะต้องนิ่งๆไปก่อนก็จะดีนะคะ ถ้าหากว่านะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ขอเป็นเสน่ห์ขอให้เรามีเสน่ห์พอแล้วเนาะอย่าเอาปัญหาเข้ามาเลยนะจ๊ะ เอาละต่อไปนะคะ ต่อไปเราไปดูชุดที่สามของคน โสด ไพ่ตกมาบ่อย คนโสดธนูค่ะ เรามาดูความรักการงานการเงินของคนโสดธนูบ้าง ช่วงนี้ คนโสดธนูเป็นอย่างไรสิบเหรียญมาแล้วนะคะสิบเหรียญราชินีไม้เท้าเนี่ยโดดเด่นเรื่องของการทำงานนะ โดดเด่นเรื่องของการทำงานนะคะ หน้าที่การงานนะ เจ้านายเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ บางครั้ง เราต้องพยายามใจกว้างๆหน่อยนะธนูนะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องโดน เหมือนเราต้องต่อสู้อะเรื่องของการทำงานด้วยนะคะทำงานทำงานเนี่ย เราอาจจะโดนกดดัน เราอาจจะอยากจะออกงานนะในบางท่านนะคะ แต่เงินของคุณรอคุณอยู่ เราต้องคิดถึงเงินเป็นหลักนะไพ่สิบเหรียญเข้ามาตำแหน่งกลาง คุณต้องยึดถึงเงินเป็นหลัก คุณจะต้องพยายามที่ทำนะคะ เพื่อให้ได้เงินนะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยล้า เราอาจจะโดน เจ้านายมั่งเพื่อนร่วมงานอะไรหลายอย่างประเดประดังเข้ามาแหละนะอ่านะคะสำหรับคนโสดหรือว่า อ่าคนที่กำลังเจอปัญหาตัวนี้นะคะธนูอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคนโสดโดยตรง อาจจะมีคนที่ฟังแล้วอาจจะโดนกับตัวเองเนาะดังนั้นเนี่ย ในช่วงเวลาพลังงานของจักรวาลหรือประตูเปิดในช่วงเวลาที่เวลาเดียวกัน เราอาจจะเป็นเรื่องของเราก็ได้นะคะ ที่กำลังเจอปัญหาเรื่องของงานด้วย แล้วก็กำลังที่คิดจะเปลี่ยนงาน ดังนั้นไพ่บอกให้คุณอดทนนะ Chariot ไพ่ Chariot อยู่ไพ่ตำแหน่งนะคะตำแหน่ง เป้าหมายปลายทาง ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องอดทนนะกับปัญหาที่เกิดขึ้น และทุกอย่างมันจะดี คุณจะต้องพยายามใช้ความรู้ของคุณ ใช้ไพ่ดาบไพ่ไม้เท้านะคะ อุปสรรคปัญหาเข้ามาคุณต้องมีวิธีแก้ปัญหา ไม้ไม้เท้าเอ่อไม้เท้าเนี่ยคุณก็ต้องใช้วิธีความรู้ของคุณในการแก้ปัญหาแบบให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ไม่ให้มันทำร้ายใครด้วยเหตุที่ไม้เท้าเนี่ยเป็นเป็นไพ่ของความรู้ในการแก้ปัญหาไปในทิศทางที่ดีที่สุดประนีประนอมมากที่สุดนะคะ ส่วนไพ่ Chariot เนี่ยเขาบอกให้คุณเข้มแข็ง ให้คุณอดทนนะคะ ยังไงคุณก็ต้องสู้ต่อ บางครั้งคุณก็อาจจะเหนื่อยบ้างนะเหนื่อยล้าบ้างกับปัญหาคนหลายหลายด้านเนาะ กับเศรษฐกิจนะ กับ รอบตัวเรา แล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วย แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง สภาพแวดล้อมหลายอย่าง ดังนั้นทำให้รู้สึกคุณอยากจะหลบหลีกหนีไปนะคะ เรื่องของสภาวะตอนนี้คุณอยากจะหนีไป แต่บางครั้งเนี่ย เนี่ย อืม นะคะ คุณจะต้องสู้ บางครั้งเรา เรา เรา เราไม่สามารถที่จะ อะไรได้ เราต้องแก้ปัญหาตัวเองได้นะ ตอนนี้เวลานี้อะไรที่สมควรทำ อะไรที่สมควรที่จะโฟกัส และก็อะไรที่ควรต้องมุ่งมั่นนะ บางครั้งเอาความท้อแท้เหนื่อยใจเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาทำให้เราไม่สามารถได้อะไรเลยนะคะ มีสิ่งเดียวคือเราต้องเข้มแข็งไพ่สเตรนราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ ราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ไพ่พลังงานคุณต้องคิดบวกนะคะ เพื่อที่จะผ่านกับปัญหานี้ไปได้นะคะ ชาวธนูสำหรับเรื่องความรักแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ ความรักนะคะ คนโสดความรักนะคะ เรา ความรักยังไม่โดดเด่น นะคะ ไม่ยังไม่โดดเด่น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่หมอขออีกสามใบละกัน ความรักยังไม่โดดเด่นมาละ <coughs> นะคะสี่ดาบ สิบดาบสี่ดาบ นะคะความรักยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นักนะแต่ก็อาจจะมีคนเข้ามานะ อีกไม่นานนะคะอาจจะมีคนเข้ามาอยู่แต่ว่าช่วงนี้เวลานี้คนธนูอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันยังไม่เอื้อกับเราเท่าไหร่ถึงว่านะคะ King of Cup นะคะราชาถ้วยเนี่ยบางครั้งเหมือนกับใจดีกับเราหรือมีคนเข้ามาเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่เรานะชาวธนูแต่มันยังไม่เป็นดั่งใจเท่าไหร่ช่วงเวลานี้ยังต้องพุ่งไปข้างหน้าเรื่องของการงานการเงินจะดีที่สุดและเน้นไปเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าบางครั้งการงานที่เหนื่อยหนักบางครั้งเราอยากจะถอยหรือกำลังจะเปลี่ยนความคิดแต่บางครั้งคุณก็ต้องมองเรื่องของการเงินด้วยเพราะบางทีเราก็จำเป็นต้องยึดตรงนี้ไว้ก่อนในช่วงเวลาเศรษฐกิจแบบนี้หรือว่าสภาพแวดล้อมแบบนี้นะคะก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับความรักของชาวธนูนะคะช่วงนี้ความรักยังไม่โดดเด่นแต่ก็ระมัดระวังนะคนเข้ามาคุยด้วยเหมือนกันนะคะเขายังไม่อะไรกับเรานะมีคนมา take care ดูแลเอาใจใส่อย่างเงี้ยก็อย่าไปคิดอะไรมากถ้าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะเขาก็อาจจะยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่เขาสามารถเป็นเพื่อนคุยกับเราได้เท่านั้นเองนะก็ต้องใช้เวลาในการคบหากันไปอีกนานหรือสักพักนะคะก็ใจเย็นๆไว้ก่อนสำหรับเรื่องของความรักโอเควันนี้แม่หมอก็ประมาณนี้นะสำหรับความรักของชาวธนูนะคะขอให้ เดือนใหม่นี้เนาะขอให้การงานการเงินของคุณความรักของคุณนะคะความสุขของคุณนะคะจงบังเกิดกับตัวคุณด้วยพลังงานของบวกพลังงานของจักรวาลที่ดีๆพลังงานดีจงบังเกิดกับทุกท่านทุกคนนะคะแม่หมอขอวันนี้ก็ขอรบกวนเวลาท่านมากแล้วนะขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ